อ๋อลูอ๋ลูกก็เราสาวลูเมื่อนี้สิออกไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลบนที่วันเขาเอามาไปเที่ยวนะเอามาเขาเอามาเขาจเจ้าไปลินทะเลนั่นะสนินีประมาณนั้นประมาณกิโลครึ่งนี่แหละความยาวของทะเลตอนนั้นที่าเขากจะเขาจะให้เตะให้เอามาลงไปแลน่นลินมาสั้นๆไปแล,ล่นลินไปอันนั้น ออกกำลังกายมาอันนี้ก็เป็นนันห้อมทางห้อมบ้านค่อยอันนี้ก็เป็นโซเฟอร์โซเฟอร์พาไปมันนี่โซเฟอร์บ๊ได้ไปการพักอันนั้นอันนี้ก็แถวถนนอันนั้นบ้านค่อยันนี้อันนี้ก็นนอันอย่างอันนี้ก็เป็นคน คนน้นนางไปนำมาสั้นซาอันนั้อันนี้ก็อันนั้นแถวบ้านนันแล้วดูันใบไม่ล่นไม่แต่พวกต้นแปบที่ว่ามันยังมันยังเขียวงามอยู่เขาจะมากปลูกแันเขมทางให้ไทยมันงามอนนต่างข้างๆกับเป็นพวกตลาดตะลีอันนั้นน้งเดกระบบนจักเครื่องสักของ เจ้าโองบน,น,นสักดิดสักเลิศสจบางเทอร์กเมียนออฟฟิศของอันนั้นโอเคลมมฟันจูันกรมมีตามขี่ไปขาตามสองขางทางนี่กับเมนหมบ้านเมนโมบ้าน,านแต่ละโมบ้านนี่ขาเจ้าก็สซีเมนอันตลาดบนหรือว่าเมียนโอมอมน้อย,อยเพื่อสุขสืินก็าจาก็ได้ไปอันใกล้ๆ ใหญ่ค่าจะขับขี่ไปอีกไกลเติบหน้อยนึงอันสำหรับหมู่บ้านคอยวัดสันสักเไกลกับผู้กไกลเดี๋ก็ประมาณ10นาทีนี่แหละขี่รถไปอันนี้ก็เข่าสีออกมาทางใหญ่แล้วนี่สีทับออกมาทางใหญ่อ,นนหอันนั้นก็ะทั่งน้าหันงจาเมนนันก็ดังอันนี้ขึ้นมาฟีเว่แล้วอันนี้ขึ้นมาทางฟีเว่ทางทางด่วนวัดสันสักจะ อนหันมันกับสิเสียเงินบางบนกับบ้เสียเงิน mm. ขึ้นมาในระยะหนึ่งก็รถกับอาลายเดชเสียนมาหดเคืองทางดักขี่รถินจากบ้านมหาทะเลนี่ก็ประมาณสัปโมงหนึ่งนในทางด่วนเดชก็ซ้ำกระเปาเขียนจากเวียงจันไปวังเวียงพวกเนี้ ไปิทะเลเนี่อันนี้ก็เข้ามู่บ้านของแคมทะเลล่ะนี่ก็เลยเจ้าห้องแบบฮัตติงตันบีชอันเนีน้ทังหางเื่องทรายเข่งหัวมันจะเป็นเ่อนเป็นเทอนอะพัดนม่เด้ก็จะเป็นเทอนนั่นพระเจ้าห้องเนียวเท้าเข้าเท้าเ้าองก็เป็นเนจสัสซั เค็ทะเลเลยข้างซ้ายมันจะเป็นทะเลข้างขวา็นเป็นทางมบ้านอันนี้มันแถวนี้เลเป็นถัดห้งแฮมไปเลยนี่นะขวามือเรเป็นห้องแฮมห้องแฮมไฮยัดห้งแฮมมันเที่ตึนอันอยู่ข้างขวามือนี่ก็มัเจากระฮิตไลแล้วทั้งมาทั้งซ้ายมือก็เป็นทะเลแล้วก็เป็นบอลจอดโดดอันนี้ก็ับขวาสำหรับห้องแฮมหมัน ห้ายัดอันขยางข้ามไปทะเลเรือบนจอดรถกระเจ้าผูนบริยากจอดรถทางนั้นก็ได้ยามมาแรงมาก็ได้บึงทะเลรับบริยากจอดอยู่ใกล้หยุดตารางของแห,งหมกระจอดครัวหันก็รสติมอันก็นกเป็นห้องแหม่ปเลยส่วนใายก็แถวนี่ก็เป็นห้องแหมแล้วก็อันห้องแหมเฮลเติ้ลเดย์ห้ายัดเดย์แล้วก็มีหลาย,ดดย,าย,ดดยาอันเดย์ก็คอือขาพื่อซสีย ขี่สมไปยังสี่เหลี่มื้อนี้ก็บรถอาลไลายเด้อมือม้อนี้มันเมื้อวันอาทิตย์แถวข้างครัวมื้อนี้คือเซนบ่อนแบบเขาจะมาขายของขายอย่างนั้นเป็นห้างอาหาร,หารเป็นช้อปปิง้งให้คนมาชอม้อปคาเฟกาแฟบอกก็เล่นกินอย่างข้าวครัวมื้อนี้ผสมประสานไปกับบรรทุนเฮมมาสี่เหั่นอันนี้เนี่ยมันเป็นบ้านคนเด้อตัวนี้เป็นบ้านคนอันบ้านคนเด้์แล้วก็ เป็น company day ที่ว <huh> <huh> <t> ่าเขาจะเห็นหูเห็นเห็นบอขายแฮมเบอร์เกอร์ก็มีตังครัวมือนี่นะนี่ก็เป็นบ้านคล้ายๆบ้านจัสรันอะไรแบบนี้นะบ้านอพาร์ตเมนต์บ้านแพงเท่านี้นี่นะคนแกเจ้าอยู่ข้างนี้อนนี่เห็นขีม้าฮอดอันบนนันสะพานลอยแล้วสะพานลอยฮาร์ติงตันบีชเดียวไปทางใตย สะพานลยอยน,นี่พวกขาจะสิขี่กายขึ้นไปบนนั่นไปบนทะเลมาพุ่เละมันขยันเท่าจะจอดอยู่แถวนี้ก็ได้แต่ว่ายางไปนี่ก็ประมาณห้ากิโลเนี้พวกเจ้าอันนี้ก็ทั้งนี่นี่ขยันบอลช้อปปิง้งขยามันบอมเมียนโควิดเนี่ยโอ้ยคนละลายแล้วนะเข้าไปอยู่นหดี๋ยวนี้อมันพวกข้านอาหารห้านอย่างแต่ละข้านแต่ละข้าน เจ้าเก็ดเดี๋ยวนี้คนก็ออกมากจับใายไส้ซอยกันแดดแล้วแต่ว่าสีให้กลุ่มเป็นพาดีรหลายคืต่เกียนกัยังมูดเถอะธรรมดานี่ค่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละโอ้ยพวกอะ,ะไรอเลยนี่นะมันบนจอดรถทางซ้ายมือหันก็เต็มเลยนะพวกเจ้าแต่ว่าคขนเ,เจ้ามาแล้วคขนเจ้าเกิดแบบที่แบบไปไผ่ไปมันโบเป็นกลุ่มแต่คนก็มาหลายทั้งข้างกันเป็นบนจอดรถ ที่เขาต้องได้เสียงเงินปอนเงินอันนี้ไปขี้ไปไกลตึอพวกคอยเมียนมีมีบัตรเสียคานค่าจอด,ดรถแต่ละปีพวกมาไปทะเลก็เลยซื้อเป็นปีเอาซะอันนี้ก็เป็นเงินเหินอพาร์ตเมนต์บอ้เป็นเหินอพาร์ตเมนต์เหนินเงิน,นคนนี่แหละอันนี้ก็เหินคนแต่ว่ามันก็จะหอบปุ๊กติดโตต,ดติดติดกัน ก็เป็นเจ้าไผ่เจ้ามานันแต่ว่า,ม,วามันก็จะเล้ติดๆกันเบื้องล้วมันกลางามอันนั้นแถวนี้นี่ค่อยยางมาเรียบรื่ดแล้วเนี่ยยางเรียบรื่ดแล้วมาหอดทะเลแล้วมาหอดทะเลแล้วมาวโ้มีมมแหงมีแหงอันนั้นจีย่างไปอันนั้นทะเลมา ยางไปทะยงไปทะเลีมาหมายถึงว่าเอามามาลินทะเลีได้ทะเลนั่นเขาไห้เตนไห่เต้เตเตมีหมาไปบนเอินบ่ได้ถ้าจะมีหมาจะต้องไปเต่ทะลีตัวน,น,น,นั้นตัวนี้อันนั้นมาจอดอยู่รถมาจอดอยู่บนอีกคนแล้วไปยางไป ถ้เอกสิพาไปย่างบึงทะเลหมาทะเล,มะล,มะลหมาทะเลหมาหา้ทราทะเีหนาวมาหาวันหนาวบึงขนจานอัณนเขตไฟอัน ကကถာအအခကွို်အရာကွေြေ ปกเล,ลายพระเจ้าเคยคือสิบเห็นแล้วพวเจ้านี่อันนั้นๆพะนะปกเลายพนปกลายเลยว้าวอันนั้ซิน้อยไ่ได้เป็นปลาซิน้อยแล้วปลาซิวทะเลปลอเลนะเปนะ็เนะเทนะเปนะ็เนะเทกนมะา เขาก็มาฮอดอันนั้นดอกบีชละอันนี้บมนดอกบีชนี่ไงมีบหอนให้นั่งให้เศร้าเมือ่อยคอยกันเลนมาคอยกันเลนมาตามทางสิเลยพูดคนหลาแต่วนะี้น เะนะคนหลายไม่มาหลายคนหลายอันนี้มีหมาหาาน่อยนี่เจอกระมาลินลลน,ลลน,ลนัน่ะลินนัน่ะไม่ยอมลินนมันแบบเปิดเหรอ อะไราเจนะถิ่นหลินกังหมบะหลินกังหมบะลงไปลุงท่้นบะลงไปลุงข่้นบะเป็นยังลุงท่นไปเขาระเจเก่าเต้นมา ก็เต้นมันตเต้นมนกาก่าเพื่อกันหนาวได้โมดเปเพื่อกันแดดเพราะวันข้ามาแล้วมันมมนั่นทีนทะเลนี่มันหนาวหลายจะมีหมาดอกหมาอันนี้ดอกหมาอซาันดอกกับหมาและ้ะดอกบีช ทะเลหมาาจะห้องทะเลหมาน่าจะกำปันเออกำปันขระเจ้าขราเจ้าคือบ่มีล่ะฮะกำปันคือโมีล่ะขาเจ้าเข้าขาเจ้าเข้าบดแล้ววะเออเสินค่านาตะกี้นะเลี้ยนแถวกันทาเข้านะเดี๋ยวนี้บบเห็นละคือสิเมนเข้าฟังกันบดวทติ ข้าจักรินะยางลงมาอนี้ก็ไก่หน่อยนึงนี่นไอันนี้ก็หนทางหนทางนั่นแค้มทะเลอะไรเนี่นะถ้เขาขี่มาเขาก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลได้เลยลก็ไปจอดรถแล้วก็ยางลงมาแค้มทะเล อยู่พูดเหมือนเป็นเชี่ยเป็นสะพานลอยจากอะไะกระจกเพชรจากอะนรนั่นตะฟังไปหากลางน้ำทะเลเพื่อให้เราได้ชมวิวทิวทัศน์อันนี้แม่น,นันทะเลฮาร์ติงตันบีเมื่อนีวันอาทิตย์วันอาทิตย์ แถวนี้ครับสิบูมีคนหลายแถวนี้พยามห้อนนี่สหลายอยอันนี้มันเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวแล้วคนก็บนหลายก็เทอัน,นี้ตานั้นเราจะลินลินอันนั้นเป็นตะมวน,น,นลินไปตามขึ้นทะเลขึ้นทะเล เ้า,เเมเเา่มันแรงดินแรนดินก็บอกเป่าพุ่นแถวนะแต่ละบนแต่ละตอนมันก็นมีเนแต่ละวักมันก็นมีห้องน้ำคือเดียวเห็นยูพุ่นมันเป็นบูดสีอันเป็นเือนน,น้อยสีสีฟ้าฮันเะเมนอัน มันเฮือนสำหรับพวกกันขนนั้นพวกยามยามเมงทะเลค้นดินว่าป้องกันไว้ค้นตกน้ำออกมีอย่างไปได้ไปซอยแต่ว่ายามนี่คือสีบ่มีล่ะเพราะว่ามันโบมินยามเสมอมลดูห้อนค้นสีบ่มักอาบน้ำไปเจ้าก็ตั้งเป็นป้อมเป็นป้อมไว้ นี่ก็ขึ้นมาบ้านฮน,นะครับ้อเเพิ่นเกน่นนั่นนี่นเน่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 ่น่เินเ oh <God. S 1> กอยไปหาหมูเลยท <c oughs> ะเลในน้ำตื่นได้ย้ำหนา เพนยามันพ่อนทะเลมันยกลึก มาฮอตใกล้ๆใกล้ๆเพียใกล้ๆสะพานลอยนครศรีรายเป็นไรอันนี้มันทะเลหมาหมามันจะมาออกกำลังกายมันเลียนดินเดี๋ยวออนไรหมามันจะมาลินน้ำดิมันจะมาลินน้ำมันจะมาขึ้นเพอเจ้าเห็นนี่แหละมาอีกซักทรายมันเล่นเล่น เรนเจ้าปกบ้านเล่เจ้าของสีขาวดินเด็กัลตอนนี้ก็ายามกับบ้านมเป็นกับประหาร

กำลังเฮียนทายกล้องมหมโมมันเกิด <c oughs> <c oughs> อะไริดคำละตเทนทุกอิเนสะีย กำลังเฮียนบ่ดกำลังเฮียนบ่ดเฮียนถีบขี่จ้องจ้อง ยังจะน่าคำมืดมนยังจะคำมืดบนันทึกสินคากันเมื่อตะเวนตกดินแล้วกลับบ้านก่อนเตรียมมาคลิปนี้ข้าเป็นลินทะเลอย่าซืมลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครสมาชิเพื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ เห็นคลิป่อไปเรื่อยๆสบายดี